สวัสดีค่ะ มีน้องคนนึงถามมาค่ะว่า อ่ะ จะแก้โจทย์ข้อนี้ยังไงนะคะ โจทย์มีว่า 7 15 is divided by 4 and 2 third ก่อนอื่นเลยทำไง เปลี่ยน mixed number ค่ะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง ไอ้เจ้า4เศษ2ส่วน3เนี่ย ส่วนเท่าเดิมนะคะ ส่วน 3 ทีนี้ ข้างบนตัว numerator ตัวเศษจะเอายังไงกับมัน อ่ะ อันนี้จะไปช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนเห็นน้องเขามีปัญหากับตรงนี้ ตรงนี้ไปช้านิดนึง คนไหนดูแล้วเลื่อนผ่านไปนะ อ่ะ เวลาจะทำแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกิน เอาจำนวนเต็มมาค่ะ คูณกับส่วนก่อน แล้วบวกด้วยตัวเศษ โอเคนะจำนวนเต็มข้างหน้าค่ะ คูณกับส่วนแล้วบวกเศษ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ 4 3 12 12บวก2อ่ะ 14 นะคะ ได้อย่างนี้แล้วทำไงกับชีวิตต่อ เวลามันเป็นหารเศษส่วนเนี่ย กฎเลยที่ต้องทำก็คือเปลี่ยน divide เป็น time เปลี่ยนหารเป็นคูณ ก็เปลี่ยน แล้วตัวหลังอะค่ะ ตัว divisor ตัวหารอะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษให้เรียบร้อย ก็ได้อย่างนี้ใช่ปะ จากนั้นทำไงต่อ ลองดูว่าเลขมันสามารถตัดทอนกันได้ไหม ถ้าไม่รู้เรื่องการตัดทอนเลยไม่เก่งเลย คูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไปได้เลย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเศษคูณเศษอะ7คูณ3 21 ตัวเศษจบ แต่ตัวส่วนเนี่ยมันคือเท่าไหร่15คูณ14 มันเยอะใช่ปะเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดทอนให้มันต่ำลงได้เพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสำหรับการคูณนะสำหรับการคูณเศษส่วนนะ เราสามารถตัดลดทอนเนี่ยตัวเศษส่วนที่มันอยู่ใกล้กันได้อะค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตัวเดียวกันอ่ะถ้าท่องแม่7ได้จะรู้ว่า 7 1 7 7 2 14 ใช่ไหม เพราะนั้น 7 กับ 14 เนี่ย เราเอา 7 หาร ได้เลข 1 กับเลข 2 มาใช่ปะแล้วก็ถ้าท่องสูตรคูณแม่ 3 ได้ก็จะอะไร 3 1 3 3 5 15 โอเคปะเอา 3 ไปหาร 3 ได้ 1 เอา 3 ไปหาร 15 ได้ 5 เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเหลืออยู่คืออะไร สิ่งที่จะเหลืออยู่มันคืออันนี้ มันคือเศษ1ส่วน5 one fifth times half เศษ1ส่วน2อย่างนี้ใช่ปะอ่ะ จากนั้นชีวิตง่ายขึ้นเพราะอะไร การคูณfraction การคูณเศษส่วนก็คือเศษคูณเศษ และเอาส่วนคูณส่วน ได้เท่าไหร่1คูณ1 1 5คูณ2 10เนี่ย ตอบได้แล้วนะคะ